ความระคายเคืองในช่องปากจากการที่ลวดหลุดลวดหักหรือว่าเหล็กหลุดการที่จะต้องเข้ามาพบคุณหมอในกรณีพิเศษฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยก็จะแทบไม่มีเลย สวัสดีค่ะทันตแพทย์หญิงอังคณาจิรจิตการุณเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางสาขาทันตกรรมจัดฟันนะคะ ความแตกต่างอย่างแรกเลยคือการจัดฟันแบบอื่นเนี่ยจะมีลวดและเหล็กอยู่ในช่องปากแต่ว่าการจัดฟันแบบ Invisalign เนี่ยจะเป็นบางใสแนบไปกับตัวฟันเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยจะสะดวกสบายแล้วก็ไม่มีอะไรไปขัดขวางการออกเสียงจะออกเสียงได้ชัดนะคะความระคายเคืองในช่องปากจากการที่ลวดหลุดลวดหักหรือว่าเหล็กหลุดการที่จะต้องเข้ามาพบคุณหมอในกรณีพิเศษฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยก็จะแทบไม่มีเลยนะคะในเรื่องของการทานอาหารเนี่ยแทบจะไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะซึ่งต่างจากแบบเหล็กที่คุณหมอเนี่ยจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยงดเคี้ยวของแข็ง จริงๆเรื่องระยะเวลาในการจัดฟันเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันจากการจัดฟันแบบเหล็กนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยการประเมินระยะเวลาการจัดฟันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสองส่วนนะคะส่วนแรกเลยก็คือสภาพการสบฟันของคนไข้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจนกระทั่งจุดสุดท้ายที่หมอแล้วก็คนไข้คุยกันนะคะว่าจะต้องการให้เป็นแบบไหนนะคะในส่วนที่สองซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆก็คือความร่วมมือของคนไข้ถ้าคนไข้ไม่ให้ความร่วมมือไม่ใส่เครื่องมือฟันก็จะขยับไม่ได้นะคะแล้วก็จะทำให้การรักษาเนี่ยยุ่งยากมากขึ้นนะคะมีความซับซ้อนมากขึ้นระยะเวลาการรักษาก็จะนานมากขึ้นซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการจัดฟันแบบ Invisalign เนี่ยคุณหมอจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยใส่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันต่อชิ้นนะคะแล้วก็ ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อวันถ้าคนไข้ให้ความร่วมมือดีใส่ได้ดีเนี่ยระยะเวลาตรงนี้เนี่ยคุณหมออาจจะลดลงจากเดิม สิบสี่ วันเหลือ เจ็ด วันอย่างในบางกรณีเนี่ยคนไข้มีการสบฟันที่เป็นการสบฟันลึกแล้วไม่สามารถที่จะจัดแบบเหล็กได้เพราะว่าไม่สามารถจะติดเครื่องมือได้ทั้งขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างแต่ว่าตัว Invisalign เนี่ยสามารถที่จะจัดไปพร้อมๆกันได้เลยเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่จะรักษาเนี่ยจึงลดลง